ครับ สวัสดีครับ บ่าวข้าวต้มมัดครับ เช่นเก่าเช่นเดิมครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง แล้วก็มาอัปเดตส่วนตัวเองในเรื่องของทุเรียน หลังจากที่ผมได้ทำการตัดแต่งกิ่งไว้ครับ สังเกตว่าต้นนี้ก็มีการตัดแต่งกิ่งได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้วครับ นะครับ หลายกิ่งเลยที่ผมตัดทิ้งไปนะครับ จนกิ่งที่ตัดทิ้งไปเริ่มมีใบแห้งแล้วครับ ซอง นี่ครับ นี่เป็นกิ่งที่ผมตัดเลย นี่ใช่หมดเลยครับ ทีแรกก็ทำใจยากอยู่ครับ กับมือใหม่ที่บ่เคยแต่งกิ่งให้เขานะครับ กับผลปรากฏว่าตอนนี้เริ่มมีการตอบสนองนะครับ หลังจากที่ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีการตัดแต่งกิ่งไป เริ่มมีการแตกยอดครับ นะครับ ทุเรียนเริ่มแตกยอดแล้วครับ ถึงแม้ว่าต้น ข้อดีของการแต่งกิ่งก็คือต้นเขาโปร่งครับ แสงสามารถเข้าถึงได้ครับ นี่ก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่คนปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ อย่างผมก็ทีแรกก็เกรงๆ อยู่ครับ เสียดายครับ เสียดายกิ่ง เสียดายใบ แต่พอตัดแล้วครับ แต่พอตัดแล้วผลตอบสนองเขาก็คือการแตกยอดของทุเรียนนะครับ ส่วนที่ผมแต่งกิ่งออกไปเกือบทุกต้นเลยครับ ที่ใบทึบๆ อยู่ ตอนนี้เริ่มเป็นต้นโล่งแล้วครับ แต่ก่อนต้นนี้ก็ใบทึบเลยครับ ใบทึบแล้วก็กิ่งทึบ ตัดทิ้งไปเยอะเลยครับ ครับ สังเกตว่านะครับ ตัดทิ้งหมดเลยครับ กิ่งเล็กกิ่งน้อย ระหว่างกิ่งก็ตัดทิ้งครับ ในต้นก็ตัด ตอนนี้ก็เลยทำให้ยอดของเขาเริ่มพุ่งครับ พุ่งแล้วก็เริ่มแตก ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองได้ดีทีเดียวครับ กับการแต่งกิ่งครับ ทำให้เขาได้ยอดพุ่งนะครับ ยอดพุ่งแล้วก็มีการแตกยอดได้ดี ก็ถือว่าเป็นระดับที่ดีเยี่ยมนะครับ จะไปเบิ่งต้นอื่นมั้งครับว่าต้นอื่นเป็นแบบใดแด่นะครับ ครับ ต้นนี้เช่นเดียวกันครับ ต้นนี้ก็ทำการตัดกิ่งไปเยอะทีเดียวครับ นะครับ กิ่งเก่าๆ ที่ตัดทิ้งไป ใบจนแห้งแล้วครับ สังเกตว่ารอยเก่าๆ ครับ รอยตัดกิ่งนะครับ รอยแต่งกิ่งครับ ตัดไปเยอะครับ รวมถึงตัดยอดพร้อมนะครับ ผมทำการตัดยอดพร้อม ตอนนี้ใบตัวนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ แตกยอดได้ดีครับ กับการแต่งกิ่งทุเรียนครั้งแรกของผมนะครับ ทำใจ อยู่ทีเดียวครับว่าจะตัดแต่งกิ่งเขาดีบ่นะครับ เพราะว่ามือใหม่นะครับ มือใหม่อาศัยการเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ เพราะว่าบางคนเพิ่นว่าบ่อยากแต่งกิ่งในช่วงนี้ เพราะว่าเขายังเป็นทุเรียนเล็กอยู่ แต่ผมก็เลยลองครับ ทุเรียน 2 ปีครับ ต้นก็บ่ค่อยใหญ่ครับ บ่ค่อยใหญ่ เพราะว่าขาดการบำรุงอย่างเต็มที่ ก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำ ที่สวนของผมบ่มีระบบน้ำนะครับ ได้อาศัยตักน้ำหิ้วฝักบัวมารดเอานะครับ โอ้ แตกยอดดีครับ ก็มีใบติดแบบนี้แด่ครับ โอ้ ตัวนี้ตัวบุ้งแล้วครับ เมื่อกี้หล่นไปแล้วนะครับ ดินเริ่มแห้งครับมื้อนี้นะครับ ตัวบุ้ง ตัวบุ้งเข้ามากินใบอ่อนครับ หลายมื้อแล้วครับบ่ได้เข้ามา มาเบิ่ง มารดน้ำครับ ก็พอดีมาเบิ่งในเรื่องของความชื้นของดินครับ ต้องหมั่นเบิ่งความชื้นของดินแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมบ่มีระบบน้ำคือเพิ่นครับ เริ่มแห้งแล้วครับ ความชื้นก็ยังพอมีอยู่ แต่หน้าดินนั้นเริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็เลยมื้อนี้ก็ต้องรดน้ำครับ บรรทุกน้ำมาละ นี่นะครับ ทุเรียนตัดนะครับ นี่กิ่งจนหน้าใบแห้งแล้วครับ นี่ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ต้นนี้ก็ตัดไปเยอะครับ นี่ครับ นี่ใช่หมดเลยนะครับ กิ่งทุเรียนใช่หมดเลยที่ผมตัดเองทิ้งไว้นะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆ แล้วครับ ตัวนี้ก็ยังบ่เห็นของการแตกยอดของเขาปานใดครับ แต่ตัวยอดบนนะครับ นี่นะครับ ตัวยอดบนของเขาเริ่มที่จะพุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็แตกแล้วครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณอีกดีอีกทีเดียวครับ สำหรับต้นนี้นะครับ บางยอดก็เริ่มที่จะมีใบดาบออกแล้วครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้คงจะได้รดน้ำกันนะครับ อีกต้นหนึ่งครับ ที่ต้นมันใหญ่ๆ อยู่ต้นพู้นครับ ครับ การให้น้ำของผมนี่ครับ ต้องอาศัยบรรทุกน้ำ เอารถใส่ถังน้ำบรรทุกมาแบบนี้ครับ แล้วก็จะหิ้วหัวรดน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นนั้นก่อนก็แล้วกันครับ ทุเรียนแบบบ่มีระบบน้ำ แต่ก็เจริญเติบโตได้ครับ อีกต้นครับที่ทำการแต่งกิ่งครับ ทำการแต่งกิ่งสะโล่งเลยครับ แต่ก่อนต้นนี้ใบทึบมากครับ เนี่ยครับ ผมทำการแต่งกิ่งออกสะโล่งเลยครับตอนนี้ ให้เบิ่งตัว กิ่งที่ผมตัดออกเนี่ยครับ แม่นหมดเลยนะครับ ช่วงใบแห้งๆ นี่แม่นหมดเลย ก็ถือว่าต้นนี้ก็ยังบ่มีการตอบสนองของการแตกยอดครับ แต่ใบของเขาก็ยังว่าถือว่าโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ต้องทำการรดน้ำแล้วครับ เพราะว่าสภาพโดยรวมของดินนะครับ ดินบริเวณโคนต้นนั้นเริ่มแห้งละ ก็เลยต้องรดน้ำทุกต้นแล้วครับมื้อนี้ วันก่อนเพิ่งตัดหญ้าเสร็จไปครับ ก็เลย ซึ่งตอนตัดหญ้านั้นก็สภาพหน้าดินก็ยังมีความชื้นอยู่ แต่มื้อนี้หน้าดินแห้งแล้วครับ ต้องทำการรดน้ำ เอา สำหรับท่านใดที่ปลูกทุเรียนครับ การแต่งกิ่ง อย่างที่เพิ่นหลายๆ คลิปหลายอาจารย์เพิ่นว่า อย่ากลัวนะครับ อย่ากลัว อย่าย้านว่า หรือว่าอย่าเสียดายกิ่งก็แล้วกันครับ ตัดแต่งให้เขามีทรงพุ่มที่โปร่งนะครับ ป้องกันโรคและแมลงได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือยอดของเขาจะได้พุ่ง จะได้แตกนะครับ เอา ฝากช่องบ่าวข้าวต้มมัดไว้แด่ก็แล้วกันครับ กับคนทำเกษตรมือใหม่ ที่อาศัยใจล้วนๆ มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ